สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถเล็ก K-Car มาชี้เป้ากันบ้างนะครับนะก็ห่างหายกันไปนานนะครับนะก็ใครที่ชอบรถเล็ก K-Car นี่ก็ติดตามช่องผมไว้เลยนะช่องนี้จะ เน้นเป็นรถเล็กนะครับนะขับง่ายคล่องตัวนะครับ หายากนะ ก็วันนี้เป็น Daihatsu Mira ครับนะเป็นตัว พี สี่ ครับสีขาวนะ เครื่องก็เป็นตัว อี เอฟ แซด แอล ครับหกร้อยหกสิบ ซีซีนะ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับ ชุดหน้าคันนี้เป็นของ แอล สองร้อย นะครับชุดคอนโซลนี่ก็เป็นอ่า แอล สองร้อย เช่นกันครับเป็นสีดำนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับของเหลวนี่เจ้าของบอกว่า ถ่ายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทะเบียนพร้อมโอนนะครับไม่ขาดต่อ เบาะหุ้มใหม่นะครับนะพวงมาลัยเป็น power น้ำมันนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับนะแล้วก็โคมไฟนี่ของ แอล สองร้อย นะครับสีชาแท้ รถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ เข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้โดยตรงเลยครับในลิงก์ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้นะใครที่ไม่รู้ก็ มุมล่างขวามือนะจะมีลูกศรชี้ลงอยู่นะครับนะใต้คลิปถ้าดูทางโทรศัพท์นะครับ กดไปตรงลูกศรเล็กๆนะครับนะมันก็จะ มีลิงก์ Facebook ให้เข้าไปนะครับนะ ก็อย่าลืมไปล็อกอิน Facebook กันด้วยนะถ้าใครไม่มี Facebook ก็ลองให้ลูกให้หลานเข้าให้นะครับนะจะได้ ซื้อขายกันได้นะเพราะว่าผมจะไม่ได้ลงเบอร์ไว้ใน ในคลิปนะครับเผื่อคันไหนขายได้แล้วจะไม่ต้องมาตามลบนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างจะหลายคันนะครับ ราคาคันนี้ก็เจ้าของตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับสนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจนะครับ ส่วน รถ คันไหนสนใจแล้วก็ลิงก์เข้าไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วครับเพราะว่า จะเป็นลิงก์ Facebook ที่ผู้ขายนั้นโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับถ้าเขาขายแล้วเขาจะลบโพสต์ทิ้งไปลิงก์ก็เลยจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บอกสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับนะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ